ครับสวัสดีครับ PJ Tractor นะครับวันนี้พบกับ รถไถอิเซกิ tl ยี่สิบห้า แรงนะครับ คันนี้สองเพลานะครับพวงมาลัย เพาเวอร์ ขับ สี่ นะครับ อุปกรณ์ใบดันพร้อมผานพวนนะครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิก Pto เต่ากระต่ายใช้งานได้หมดนะครับไฟไม่แตกนะครับไฟส่อง ไฟท้ายไฟเลี้ยวพวกนี้ ไม่แตกนะครับผานห้าครับ สีเดิมนะครับใบดันสวย สีใบดำยังไม่หมดเลยนะครับรถ กระทะล้อเดิม สีเดิมกระทะ ชุดสีไม่ผุนะครับหลังคาเปลี่ยนให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับหลังคากับเบาะหุ้มใหม่ ระบบไฟใช้งานได้หมดนะครับ ครับประมาณนี้ครับ tl ยี่สิบห้า แรงสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ